เฮ้ยโอ้ยแขนแดงไปหมดเลยอะ
เจอกันโรงพักไอ้พวกมิจฉาชีพ
แล้ววันนี้ทำสูตรเดิมเลยปะเนี่ย
ไม่สูตรใหม่ วันนี้เราได้ครีมตัวใหม่มาหลายตัวเลย แล้วเราจะเอามาผสมให้หมดเลย เท
หมดนี่เลยเหรอ
ใช่
สีสวยอันเนี้ย กลิ่นหอมหอม จ๋า ใส่รวมทุกอย่างเงี้ยมันจะไม่เป็นอะไรเหรอ
มันไม่เป็นไรหรอกนะอย่างเงี้ยแหละขาวเร็ว
ต่อไปคนให้เข้ากันดีกว่า
ขั้นตอนสุดท้ายเคล็ดลับความขาวของร้านเรา
เฮ้ยจ๋า พอแล้วเยอะไปมั้ยเนี่ยโหลูกค้าก็หน้าพังหรอก พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มันไม่เยอะหรอกแบบนี้แหละลูกค้าชอบจะได้ขาวๆไง
แต่มันเยอะเกินไปปะเนี่ย
ไม่เยอะ ใส่ไปอีกจะได้ขาวๆ ปริมาณต้องเป๊ะไม่งั้นขาดทุน
น้อยไปใส่หน่อยไหมอะ
ไม่อะแค่นี้แหละเปลืองปิดฝาสิ
นี่ครีมครับครีมแครอทครับจากแครอทออร์แกนิกเลยนะครับอันนี้เราไม่ใช้สารฆ่าแมลงใดๆเนี่ยนะครับผมดูดู อือหือกลิ่นนี่หอมมากเลยนะครับลองดูครับเป็นไง
หอมมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะลองใช้ให้ดูนะคะว่า
อ่าครับ
ใช้แล้วขาวปุ๊บเลยค่ะ
ดูนะครับดูนะครับ ครีมนะครับจะค่อยๆบำรุงนะครับค่อยๆซึมสู่ผิวชั้นนอกนะครับผมรันยันผิวชั้นในนะครับผมแล้วค่อยๆบำรุงขึ้นมาครับ เอออ๋อน้องอองตองกลัวแพ้เหรออ๋อไม่แพ้ครับครีมของพวกพี่นี่พี่รับรองเลยว่าไม่แพ้แน่นอนเพราะว่ามีคนทดลองแล้วบอกว่าครีมเนี้ยดีมากใช้เท่าไหร่ก็ไม่เคยแพ้
ค่ะ โอนตอนนี้ส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ
ส่งทั่วไทยนะครับส่งเร็วส่งไวนะครับใครสั่งมาตอนโอนตอนนี้เลยนะครับผม มาแล้วเข้าแล้วนะครับน้องอองตองนะครับ
อองตองนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งรีบส่งไปให้เลยนะคะ
โอเค ครับถ้าอองตองนะครับได้ยินพี่กดหนึ่งด้วยนะครับผม อ่ะโอเคอองตองนะครับเอ่อคุณมาร์กอีกหนึ่งท่านนะครับโอเคครับโอนเข้าเรียบร้อยแล้วครับ
คุณเมย์นะคะค่ะเดี๋ยวรีบส่งให้เลยนะคะ
ครับเอ่ออีกหนึ่งคนอ๋อคุณเสภานะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับผมถ้าใครอยากได้สั่งมาเลยครับสั่งรัวๆๆๆๆเลยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะปิด
เฮ้ย
เป็นไร
คันน่ะ
เนี่ยที่ใช้เมื่อกี้เหรอ
ที่ลองเมื่อกี้ อืม
เอาไปไปล้างก่อนเร็วเร็ว
มันเริ่มแดงแล้ว
น่าไปล้างก่อนเดี๋ยวคันยิ่งกว่าเดิมอ่ะ
วันนี้เราขายดีมากๆเลยอะ เดี๋ยวเราเอาไปส่ง
เออแต่จ๋าใช้แล้วคันอ่ะส่งให้ลูกค้ามันจะดีเหรอจ๊ะ
แต่ลูกค้าเขาโอนเงินมาให้เราไงส่งส่งไปเถอะ ไม่เป็นไรหรอกคันได้เดี๋ยวก็หายได้เหมือนกันนั่นแหละ
มันจะดีจริงๆเหรอ
ดีสิเดี๋ยวลูกค้าก็แพ้ก็ไปหาหมอเองแหละ เราก็ส่งส่งไปเถอะเขาโอนเงินมาให้ละปะ
อืมก็ได้
เฮ้ยครีมแครอทมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ ลองใช้ดีกว่า อุ้ยหอมเหมือนที่เขาบอกจริงๆด้วย เนี่ย ทำไมมันคันๆเนี่ย เฮ้ยโอ้ยแขนแดงไปหมดเลยอ่ะอุ้ย อุ้ยตรงนี้ก็มีเนี่ย อุ้ยทำไมมันคันแบบนี้เนี่ย เฮ้ย ทำไมทาแล้วคันน่ะ ไหนบอกไม่คันเนี่ยโอ้ยหลอกกันชัดๆเลย
เอานะพร้อมยัง
อ่ะ เอาเลย
เย้ทุกคนสวัสดีครับวันนี้เสมีครีมจะมารีวิวนะครับเป็นครีมแครอท เอ่อจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ผสมสารอันตรายนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันเลย นี่คือเขาส่งตรงมาแบบทั่วประเทศไทยเลยเขาส่งฟรีให้ด้วย อืมหอมมาก เขาบอกว่าเขาไม่ได้ใส่น้ำหอมแล้วกลิ่นที่มันหอมๆเนี่ยมันเป็นหอมจากแครอทธรรมชาติเดี๋ยวเราลองมาใช้กันดูนะครับ อืมเนี่ยสำหรับใครที่แบบเป็นผิวแพ้ง่ายเนี่ยเขาบอกว่าให้ลองตัวนี้เลย อืม แล้วเขาบอกว่ามันจะขาวไวด้วยเพราะว่าสารสกัดเขาเนี่ยมันเข้มข้นแล้วก็มันจะแบบสามารถบำรุงลึกถึงผิวชั้นใน อืมนุ่มมากทุกคน มันรู้สึกได้เลยอะแบบในครั้งแรกแหละว่าแบบแขนมันนุ่มมาก อืม มา โอเคเห็นไหมทุกคนเนี่ยหาซื้อง่ายๆได้ที่เอ่อเฟซของน้องจ๋ากับน้องฟอร์ดเดี๋ยวละเดี๋ยวเสจะแบบแนบลิงก์ติดข้างล่างเลยนะครับแล้วก็ช่วงแบบว่าประมาณกลางวันเนี่ยเขาจะเริ่มแบบ เขาจะเริ่มแบบว่าไลฟ์สดบางวันเขาก็จะแบบลดราคาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไรอะ
ใช่
คันเหรอ ไม่คันอ่ะ
นั่นน่ะดิ
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เออคันอ่ะ
มันมันแดงอย่างเงี้ย
ไม่ต้องถ่ายแล้ว แล้วอย่างนี้เราฟ้องร้องไงได้ไหมเนี่ย
บอกเขาก่อนไหมว่าไม่ไม่บอกเขาก่อนไหมว่ามันแบบคัน
ไม่ไหวแล้วอะ แสดงว่ามันใส่สารแน่เลยอะ
บอกบอกบอกคนในคนที่ดูอยู่เร็ว
เออมันแบบ เนี่ยทุกคนมันมันแดงขึ้นมาเรื่อยๆอ๋อเออ คันอะ เฮ้ยอย่างนี้ทุกคนเราแบบสามารถฟ้องร้องยังไงได้บ้างอะ ทุกคนดูนี่
เฮ้ยมีมีเฮ้ยมีคนชื่ออองตองทักมาเขาบอกเขาก็คันเหมือนกัน
จริงปะ
เออ
ทักแชทไปเลยทักแชทไปเลยบอกว่าโดนเหมือนกัน โอ้ย
น้องเขาถามว่าเรารู้จักที่อยู่ที่ขายครีมนี้ไหม รู้จักปะบ้านจ๋ากับฟอร์ดอะ
น่าจะนะน่าจะแบบมีข้อมูลอยู่อ่ะ
มีที่อยู่ในเพจอยู่ปะ
อืมอืมอืม โอเคนะครับทุกคน อย่าแบบ โอ้ยแล้วเมื่อกี้เพิ่งรีวิวแบบอย่างดีอะ แต่ว่า นี่คือแบบ
อืมดูดิ
ของจริงเลยอะ โอ้ยไม่ไหวแล้วอะ
อุ้ยคอก็แดงอ่ะ
ไปเหอะไปเหอะไปอาบน้ำเหอะ โอ้ย
ขอบคุณมากเลยนะเก๋ที่ส่งโลให้อ่ะ น่าจะใช่บ้านหลังนี้แหละ อ่ะโอเคโอเค ไม่ใช่ นี่ไง
เนี่ยโรงงานระดับประเทศนะฮะ
เนี่ยใช่เหรอ อ้างอย่างเงี้ย
เห็นไหมว่าลูกค้าแพ้ผื่นแดงเต็มตัว
สิ ใช่ดูหน้าดิเนี่ย
ถ่ายไว้ให้หมดเลยนะ
เออ พอดี
หมายความว่าไง
โรงงานมันปิดนะครับวันนี้มันวันหยุดก็ผมก็เลยต้องมาทำงี้นะครับพี่
มันใช่เหรอ
สเตียรอยด์
มันใช่เหรอ นี่คือสเตียรอยด์ใช่ปะ
ไม่ใช่ค่ะเนี่ย
อันนี้คือสเตียรอยด์เลย
อันนั้นมันน้ำเปล่า
แน่ใจได้ไงคะว่าน้ำเปล่ามีฟอง
ใช่
โซดาก็ได้
ใช่แล้ว
เนี่ยสเตียรอยด์ทำไมทำกันแบบนี้ลูกค้าก็เสียหายมาเลยสิคะขายครีมก็ตั้งแพง โกหกกันชัดๆเลยเนี่ย
แย่มาก ถ้าเกิดว่ามันไม่มีสารจริงๆอ่ะทำไมเราถึงแพ้กันอ่ะ
คุณลูกค้าอาจจะแพ้เองหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่นะคะมันเป็นหลายคนแล้วอะ
ไปทำอะไรกันมาหรือเปล่าถึงแพ้อะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะเนี่ยใช้ครีมพวกคุณนี่แหละ
ใช่
คนอื่นเขาไม่เห็นแพ้กันเลยค่ะแต่พวกคุณแพ้สองคนเอง
ใช่
แน่ใจเหรอ
แน่ใจเหรอคะ
แน่ใจค่ะ
ทุกคนทักแชทกันมาเยอะมาก
ไม่อาจจะแพ้ตัวอื่นที่ใช้อยู่ด้วยหรือเปล่าครับ
และนี่คือหลักฐานคาตาเลย
ตัวอื่นหรือเปล่า
นี่คือหลักฐานเลยว่ามีสเตียรอยด์แล้วก็ครีมอะไรก็ไม่มั่วมั่วมาผสมกันเนี่ย
แย่มาก ลุกมาเดี๋ยวนี้ไปไปโรงพักไปคุยกันที่โรงพักถ้าเกิดว่าบริสุทธิ์จริงๆอ่ะ
เออแต่อันนี้ผมทำกันเนี่ยคือโรงงานมันปิดผมไม่ต้องมาทำแบบนี้ครับ
ก็ไปอ้าง
แล้วเราแน่ใจ
ออเดอร์มันเยอะมาก
ปากคำที่
ได้ไง
เลย
โรงพัก
ก็ไปคุยกันที่โรงพักไงคะถ้ามันบริสุทธิ์จริงๆอะ
ใช่
หรือว่าจะให้เรียกตำรวจมาคะ
แต่นี่มันถูกกฎหมายนะคะเนี่ยไม่
ไหนอะออยยังไม่เห็นเลย
ต้องต้องเก็บนี้ไว้เป็นหลักฐานด้วย ถ่ายคลิปไว้หมดละ คิดว่าจะแก้ตัวยังไงอีก ฮะ จะไปไม่ไป
ถ้าไม่ไปจะเรียกตำรวจมาแล้วนะ
ไม่ไป เรียกมาเลยพวกเราบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วเรียกมาเลยค่ะ
เออใช่ใช่ครับ
ถ้าบริสุทธิ์ใจตั้งแต่แรกแล้วทำไมไม่ไปโรงพักด้วยกันล่ะ
มันมันเสียเวลาพวกผมมากเนี่ยจะทำเนี่ยออเดอร์ตั้งเยอะแยะทำไมจะทำ
อองตองไปโทรเรียกตำรวจเลย เดี๋ยวพี่จะถ่ายไว้
ไม่ออเดอร์ผมตั้งเยอะแยะอ่ะเสีย
เอาเลยครับ พูดเลยครับ
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ
เวลาเลยครับผม
พูดเลยครับ
ใช่ค่ะ คือจะมาแจ้งความมาค่ะ เอ่อ มาที่บ้านหลัง
ไปก็ได้ครับไปก็ได้ผมบริสุทธิ์ใจผมไปก็ได้
ไปไหน
ใช่ค่ะ
อองตองเขายอมไปละไป เอาครีมมาด้วย เจอกันโรงพักไอ้พวกมิจฉาชีพ
ไม่ไป
มานี่
เฮ้ยเฮ้ยผมไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
มานี่
การที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ย่อมเป็นกรรมที่จะตามมาซ้ำเติมเราภายหลัง